สการ กราบนมัสการพระอาจารย์
ก็ กราบสวัสดี
กราบสวัสดี
ลุงป้าน้าอา
ลุงป้านาอา
ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน
ผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่าน
ผมชื่อ
ผมชื่อเด็กชายพศศรีธาศิวนพคุณครับ
ชื่อเล่น
อะไรนะครับที่เล่นพุทธครับ
ชื่อเล่น อ่าอ่าว่าไป
อืม วันแรกที่ พระอาจารย์บอกให้แบบทำตามสเต็ปของพระอาจารย์วันแรกนั่งสร้างจังหวะก็นั่งเบื่อๆนั่งไปลอยๆที่พระอาจารย์บอกนั่งอัตโนมัติเพราะความชินนะฮะ
อ่า
ไม่ได้มีสติอะไร
อ๋อเป็นความเคยชิน
ฮะเพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนก็ทำแล้วก็เรื่องที่พระอาจารย์บอกให้เขียนบนกระดาษเรื่องเผลอคิดกับตั้งใจคิดนะฮะ
อ่า อ๋อรู้ครับ อืม
วันที่สองก็เริ่มแบบเริ่มรู้แล้วว่า พระอาจารย์ให้ทำอะไรไม่ใช่แบบมือมือลอยๆเพราะว่าวันแรกมามันก็เบื่อๆนิดนึงอะฮะ
อืม
แล้วก็บ่นอยากกลับบ้านด้วย
อ่า
พอพอวันที่สองร้องไห้
อ๋อทำไมอ่ะ
เพราะว่าคิดถึงพี่พี่เขาจะกลับอะฮะ
อืม
ก็ยึดติดกับพี่มาก ตอนนั้นยังไม่รู้ตัวแต่พอมา วันที่สามเริ่มรู้ตัวแล้ว ว่าตัวเองแบบอ่อนแอ
อืม
ต้อง ไม่อ่อนแอต้องเข้มแข็งอะฮะ
อืม
อะไรอ่ะ
แล้วการเรียนรู้เราเป็นไงบ้าง
อืม ปกติทุกวันนี้ทำอะไรจะไม่รู้สึกตัวฮะ
อืม
ทำไปเล่นๆไปงั้นๆ แต่พอมาอยู่ที่วันนี้ทำก็ตั้งใจรู้สึกตัวแล้วก็บางทีก็เห็นความอยากความเผลอคิด แล้วก็ความชอบไม่ชอบ
อืม
เพราะว่าตอน ผมไม่อยากอยู่ที่นี่วันแรก ไม่อยากอยู่ที่นี่มันเนี่ยแบบ ต้องดูใจตัวเองฮะว่า ดูไปอย่าไปตามมันฮะแล้วก็ วันที่ รับประทานข้าว เอ่อข้าวเช้าฮะ ผมเห็นยายแมงมุมเพราะว่าแบบมันมีอาหารแต่ที่ผมชอบทั้งนั้นเลยมีสปาเกตตี้มี สลัดมีโกโก้คั้นมีโยเกิร์ตมี อะไรแยมโรอะไรพวกเนี้ย ผมก็เลย ตอนแรกๆไม่ได้ค่อยสังเกตนะฮะก็เลยบอกอุ้ยอยากได้อยากได้อยากกินอยากกินต้องกินให้ได้อย่างเงี้ย
อ่า
ไม่ได้สังเกตใยแมงมุม
อ่า
พอพอพระอาจารย์บอกบอกว่าเห็นใยแมงมุมผมก็บอก ผมก็บอกเห็นแต่ที่จริงตอนนั้นยังไม่ได้สังเกตแต่พอมาดูทีมามาดูความอยากแล้วก็เห็นใยแมงมุมได้ชัดเจนมากเลยค่ะ
อ่า
ตอนเดินจงกรมฮะ เดินจงกรม เวลาเดินรู้สึกตัวแต่เวลาใส่รองเท้าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ฮะ
อ๋อต้องเดินเท้าเปล่า
เดินเท้าเปล่ามันรู้สึกที่เท้าแต่ แบบตอนที่ผมใส่รองเท้าผมไม่ค่อยรู้สึกเพราะผมไม่อยากรู้สึกเพราะว่ามันมีแต่แบบ แบบพื้นแบบความสัมผัสเดิมๆอะฮะ ก็เลยไม่อยากรู้สึก แต่พอเวลาแบบไม่อยากรู้สึกเนี่ยบางทีก็คิดไปว่าไม่อยากไม่อยากอะไรไม่นี้เลยก็ ไม่ไม่คิดยังไม่ทัน
อืม
ตามความคิดนะคะความคิดก็อยากไม่อยากอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วก็ แบบผมไม่ติดอย่างหนึ่งก็คือติดรำคาญ รำคาญสิ่งของบางทีหรือรำคาญคนอื่นนะเพราะอะไรไม่ได้ดั่งใจก็แบบรำคาญ ธาตุไฟฮะ
อืม
ไม่ได้สังเกตตัวเอง
อืม
ไปโกรธคนอื่นบางบางทีแบบ น้ำหกใส่นิดๆหน่อยๆก็ร้องร้องบ่นบอกว่าทำไมบางทีเสื้อเปื้อนก็อ้าวทำไมเป็นอย่างนี้โกรธ
อืม
มันแบบ ไม่ได้ควบคุมตัวเองไม่ได้มัน เข้าไปอยู่ในความหลงอ่ะมันไม่ได้แบบสังเกตใจอะค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็เรื่องที่ติดอยู่ตอนนี้ก็คือแบบ ขี้เกียจฮะแล้วก็ความง่วง
อืม
เวลาขี้เกียจก็ไม่อยากสร้างจังหวะฮะ แต่พอมา แบบ กินข้าวทุกวัน อย่างผมก็พระอาจารย์บอกให้ดูใจตัวเองด้วยว่ามันเป็นยังไงผมก็เลยสังเกตถ้าเกิดขี้เกียจก็อย่าไปยอมมันนะฮะก็ สร้างจังหวะอย่าขี้เกียจรู้ตัวว่าตัวเองขี้เกียจก็อย่าขี้เกียจนะฮะ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่แบบ รู้ว่าตัวเองขี้เกียจทำเลยเยอะแบบไม่ได้รู้สึกตัวเลยค่ะต้องรู้สึกตัวด้วย แล้วก็
อืม
เรื่องของความง่วง ผมชอบง่วงสับประงกเด้งดึงเลย
อืม
พระอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดเราง่วง เราเราอย่าไปต้านมันให้ดูมันถ้าเกิดยิ่งต้านมันมันก็ยิ่งทำกับเราแรง
อืม
ผมมันเป็นจริงนะฮะผมต้องอย่าอย่าง มันหลับไปเลยฮะ
อ่า
มันหลับแล้วก็สับประงกแล้วก็สับประงกเด้งดึงเนี่ยแล้วก็พอไปดูมันจริงๆก็
อ่า
พอรู้สึกตัวมันก็ใจมันก็ไม่ได้อยู่ที่ความง่วงมันก็กลับมารู้สึกตัวทำให้ความง่วงมันหายไปทำให้ตาสว่างขึ้นมาโปร่งโล่งเลย แล้วก็ พอตอนเดินจงกรมตอนที่ผมเดินตรงนู้นที่ผมบอกอะฮะ ผมเห็นแบบเห็นสิ่งที่ไม่ชอบใจชอบใจอะไรอย่างเงี้ย ที่ผมบอกว่าเรื่องลูกเจี๊ยบอะฮะ
อ่าเป็นไงไหนเล่าดิ
เรื่องลูกเจี๊ยบตอนนั้นผมก็เดินอยู่เดินไปเดินมาเห็นลูกเจี๊ยบไม่ได้สังเกตตัวเองวิน่ารักอะ ไม่ได้แล้วก็คิดว่า แบบแบบเห็นตัวอะไรตัวหนึ่งน่ารักก็ตัวนั้นน่ารักตัวนี้หน้าแดงตัวนั้นน่ารักตัวนี้หน้าแดงตัวนั้นหน้าขาวอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็เกิดความไม่ชอบเห็นใยแมงมุมตอนนั้นก็ สักพักหนึ่งแป๊บเดียวก็กลับมาเห็นใยแมงมุมได้นะฮะ
อืม
เห็นใยแมงมุมความชอบไม่ชอบแล้วก็ ตาผมอะฮะ มันเห็นรูปแล้วมันไม่ชอบใจจิตมันคิดไปเองว่าตัวนั้นไม่น่ารักบางทีมันอาจไม่รู้ด้วยว่าตัวเองน่าเกลียดน่ารักอะไรพวกเนี้ยก็มันก็เฉยๆไป
นะ
แต่จิตผมที่ปรุงแต่งนี่แหละทำให้ผมแบบ ชอบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อ่าใช่ ก็คือ ตอนมาวันแรกๆผมชอบคุยกับเพื่อนๆน้องๆแบบเล่นกันไม่มีสติเล่นเล่อไปเลยอะแล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำบาปอยู่เพราะว่าแบบคนอื่นอย่างเงี้ยคนอื่นกำลังทำประโยชน์ให้ตัวเองอยู่แล้ว แล้วเราไปเสียงดังรบกวนคนอื่นไปเล่นอย่างเงี้ย ทำให้คนอื่นเสียประโยชน์ไปด้วยเราก็เสียประโยชน์ไปด้วยเพราะเราไม่ได้ฝึกฮะ
อืม
เรามาที่นี่เรามาฝึกไม่ใช่มาเล่นนะฮะ แล้วก็ คุยกับเพื่อนๆ คุยกับเพื่อนๆแล้วแล้วมันเสียงดังเกินไป
อืม
เสียงดังเกินไปก็ไม่รู้ตัวคุยไปอย่างนั้นแหละคุยไปสนุกไม่ได้ฝึกอะไร แต่พอหลายๆวันผ่านไปก็มีคุณครูมาเตือนแล้วก็เริ่มรู้ว่าแบบไม่ใช่อย่างเงี้ยแบบไม่ถูกละ ไม่ถูกกาลเทศะเรามาที่นี่เรามาฝึกไม่ได้มาเล่นนะคะ ก็เพิ่งมารู้ตัวแล้วเสร็จแล้วก็ แบบพยายามไม่คุยฮะ พยายามไม่คุยแล้วก็ พอเจอแบบเพื่อนๆเขาคุยกันอยู่ก็แบบ ตอนนั้นอ่ะก็แบบโดนโดนเดินไปหาเพื่อนๆไปคุยไปด้วยเลยค่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองกำลังแบบอยากอยู่ ไม่รู้ใจตัวเองว่าอยากอยู่ฮะ แต่แต่ผม ต้องแบบรู้ตัวให้มากกว่านี้ฮะ เหมือนกับเพื่อนๆไปคุยกันด้วยแล้วแล้วผมเข้าไปอยู่กับเพื่อนๆด้วยแล้วมันจะยิ่งไปกันใหญ่ฮะ ที่จริงทางที่ดีต้องเตือนเพื่อนๆก็บอกเพื่อนๆฮะ แล้วก็ เรื่องของความคิดที่ทำให้ผมเป็นทุกข์อะฮะ ก็คือแบบ ความคิดก็คือผม ผมคิดคิดว่าแบบ เกิดอะไรขึ้นที่บ้านหรือเปล่าอยากกลับบ้านหิวอย่างเงี้ยฮะเผลอคิดมันแบบไม่ได้รู้สึกตัวครับมันก็คิดไปแล้วมันเกิดความทุกข์ขึ้นเลยอย่างเช่นแบบคิดว่า หนูนาตกน้ำแล้วแบบ ไปสวนสัตว์กันแล้วก็โดนรถชนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดฟุ้งซ่านไปหมดนะฮะแต่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยผมคิดไทยไปทำให้ผมแบบกังวลไปอย่างนั้นนะฮะ วันแรกผมก็ไม่รู้สึกแต่วันต่อมาผมเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันเป็นทุกข์ก็เลยบอกให้ดูมันเฉยๆอย่าไป คิดอะไรกับมันมากให้ดูมัน ดูเสร็จแล้วก็กลับมารู้สึกตัว ทำให้มันปกติปกติเป็นทำมันจะไม่รู้สึกตัวฮะแต่พอทำให้มันรู้สึกตัวมันหายไปเลยครับ อ๋อ แล้วก็เรื่อง เรื่องที่แบบ แบบมันมีความอยากอย่างเช่น แบบของที่ผมอยากได้หรือความคิดที่ผมมีอยู่ บางทีผมก็ไม่อยากลืมมันเหมือนที่พระอาจารย์บอกที่คนนั้นนะเขาไม่อยากแบบ เขาไม่ยอมปล่อย สิ่งที่ตัวเองได้แบบ ได้เรียนมาไกลแล้วอะไม่อยากกลับไปเริ่มใหม่ ผมก็เคยเป็นอย่างนั้นนะแบบคิดไปบอกไม่เอาแล้วมาก็อะไรอย่างเงี้ยวะแล้วแต่ตอนสุดท้ายมันแบบโปร่งมันโล่งแบบสบายใจขึ้นเยอะอะมันมันได้ทิ้งอะไร แบบเหมือนมันเบาๆตัวเบาๆมันได้ทิ้งมันสบายใจอะฮะแต่ตอนที่ผมแบบยึดมั่นกับสิ่งนั้นอะผมรู้สึกแบบแน่นอกแน่นใจมากเลยอะฮะ แบบเหมือนมันแบบตัวมันหนักอะฮะแต่พอปล่อยปล่อยสิ่งของที่ยึดติด มากอย่างเช่นแบบ ของที่เราชอบอย่างเช่น แบบ ความน่ารักของหนูนาหรือว่าแบบของเล่นที่เราอยากได้อะพอ แบบเราปล่อยมันปล่อยมันรู้สึกแบบสบายขึ้นเยอะเลยฮะแล้วก็ไม่เป็นทุกข์ด้วย แล้วก็ แบบรู้สึกตัวด้วยฮะ อ๋อ ก็คือ วันวันหนึ่งผมก็ แบบ เป็นทุกข์เพราะดูแต่นาฬิกามันกังวลมันคิด มันคิดเหมือนกับอยากกลับบ้านแล้วก็จะได้ไปกินของที่เราอยากกินนะเรื่องกินก็คือ แบบ อยู่ที่บ้านเป็นคนกินหญ้าครับ ไม่ชอบกินผักชอบกินแต่ของไม่มีประโยชน์ แต่พอมาที่นี่มันได้ฝึกกินหลายอย่างกินผักกินผลไม้ฮะมาวันแรกๆก็ไม่อยากกินนะฮะอยากกินก็เลือกเคี่ยออกเคี่ยออกพอมาแบบ เวลาวันเข้าก็รู้ก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้กินเพื่อความอร่อยเพื่อความอยากไม่อยากมันกินเพื่อดำรงชีวิตอยู่ได้ ฮะ แล้วก็แบบต้องดูใจตัวเองด้วยว่าตัวเองอยากตัวเองอยากไม่อยากอยากกินอันนั้นอยากกินอันนี้นะฮะดูใจตอนนั้นผมไม่อยากกินแบบอะไรอะอ๋อแบบลูกเดือยฟักทองเงี้ยฮะข้าวต้มธัญพืชอะไม่อยากกินเม็ดแบบเม็ดบัวพอวันสุดท้ายก็กินอะแล้วผมบอกเออมันก็อร่อยดีเอ้ยไม่ได้ตอนนี้มันคิดว่าอร่อยอะคิดว่าอร่อยแล้วต้องแบบไม่ไม่แบบไม่แบบแบบดีใจเกินไปต้องรู้ด้วยไม่ใช่กินเพื่อความอร่อยอย่างเงี้ยแล้วก็กินด้วยแล้วเหมือนกับเมียนั้นละกินเม็ดบัวละเริ่มกินเม็ดบัวก็กินแต่เม็ดบัวไม่กินอะไรเลยเพราะมันอร่อยฮะอย่างเงี้ยก็ต้องกินให้ได้หมดทุกอย่างเผื่อวันหนึ่งเราไม่มีอะไรกินเรามีแต่สิ่งที่เราไม่ชอบกินอย่างเงี้ยเรากินไม่ได้แล้วก็แบบอยู่ไม่ได้ค่ะต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งที่เราอยู่ด้วยแล้วก็ไม่ใช่คิดว่าอยากไม่อยากแล้วก็เห็นแบบอันนี้กลิ่นหอมดูมันน่ากินตามันน่ากินแล้วก็ได้ยินเสียงได้เสียงแบบมันฟูขึ้นแบบน้ำมันกระเด็นอย่างเงี้ยผมก็อู้อยากกินอย่างเงี้ยผมเริ่มเห็นใยแมงมุมแล้วที่มันอยากอะมันยิงเข้าไปเร็วมากจนวันแรกผมสังเกตไม่เห็นเลยค่ะอันที่แบบมีของเช่นโยเกิร์ตโกโก้ครันช์นมอะไรอย่างเงี้ยที่ผมชอบมันแบบเร็วมากจนผมสังเกตไม่ทันนะแล้วผมคิดว่ามันเป็นตัวเดียวกันทั้งหมดเลยแต่พอมาดูอีกทีเป็นคนละตัวชัดเจนมากเลยค่ะแล้วก็ผมแบบตอนที่อยากก็อยากอะไม่ได้รู้สึกแบบเหมือนมีอะไรกินไม่กินกินแต่อันนี้ฮะก็ต้องฝึกนะฮะผมต้องปรับปรุงเรื่องนี้แต่ตอนนี้ก็กินได้หมดแล้วมาที่นี่แบบได้อะไรเยอะกับได้ตัวแบบแบบดีขึ้นกว่าเดิมเลยปกติเป็นคนขี้แยใจร้อนขี้บ่นชอบเลือกกินแบบหงุดหงิดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ขี้เกียจด้วยพอมาที่นี่มันดูเหมือนแบบเป็นคนใหม่อะฮะแบบไม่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 ได้เป็นเหมือนเดิมแล้วฮะแล้วก็ไม่ยึดติดกับอะไรง่ายๆแล้วก็มีสติแล้วก็มีสติฮะแล้วก็แบบรู้สึกตัวตลอดไม่หลงเข้าไปในความคิดทำให้ตัวเองแบบทุกข์นะฮะก็ทำให้แบบผมแบบมีความสุขขึ้นเยอะเลยแต่ไม่ใช่สุขมากแบบชอบแบบเล่นลาเล่นลาเกินไปฮะเล่นลาเล่นลาเกินไปแหละแต่พอแบบโอ้ยฉันเก่งน่าจะเก่งไปแบบโอ้ยไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอกไปคุยกับเพื่อนไปอย่างเงี้ยเพราะเพราะคิดว่าเราแบบรู้ดีอยู่แล้วไปคุยกับเพื่อนมันก็เป็นใหม่ต้องไม่นั่นเกินไปแบบดีใจเกินไปต้องรู้สึกตัวด้วยค่ะ
โอ้สาธุโอ้ ฮะ ปิดไมค์ทำไมอ่ะ
จบแล้วครับ
อ้าวจบแล้วเอาสาธุ
อ้าว
อนุโมทนาไม่